กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ
กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะเพชรศิราชาแนล
เพชร phetsira channel นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่เพชรก็มีสมุนไพร
เพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแม่เพชรด้วยนะคะฝากรับชม
หญ้ารีแพ นะคะมาฝาก เพื่อนๆนะคะ
โฆษณาด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะแม่เพชรก็จะมา
สำหรับ เพื่อนๆสาวๆหรือผู้คุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะ
แนะนำสมุนไพรหญ้ารีแพนะคะ
ถ้าภาษาอีสานเขาจะเรียกว่า หียุ่มนะคะ
อ่าเป็น สมุนไพร
สมุนไพรคืนความสาวนะคะ
ที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติใน
หญ้ารีแพสรรพคุณบำรุงสตรี
พวกสวนยางลักษณะใบเหมือนต้นไผ่นะทุกคนอย่างนี้
หรือที่เรียกกันว่าหญ้าหียุ่มนะคะทุกคน
นะคะ อ่า เอามันมีประโยชน์มากเลยนะช่วยกระชับ
จัดเป็นสมุนไพรช่วยกระชับช่องคลอด
ยกกระชับ
ใช้ดียังไง
ช่องคลอดนะคะแล้วก็
ใช้อย่างไรให้ถูกต้องและก็ได้ผลยังไงสาวๆต้องรู้ให้ชัดนะคะ
ช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็วสำหรับ ผู้หญิงคนไหนที่ คลอดบุตรนะคะ
หญ้ารีแพยังคงเป็นสมุนไพรบำรุงสตรี
วิธีการใช้นะคะก็คือ อาถอนนำหญ้ารีแพเนี่ยมาล้างให้สะอาด
ที่ได้รับความนิยมอย่างมากมายนะคะด้วย
นะคะมาล้างให้สะอาด
สรรพคุณของ หญ้ารีแพนะคะที่ช่วยกระชับ
แล้วก็ ผึ่งแดดนะคะแดดเดียว
ช่องคลอดนะคะ
แดดเดียวนะคะทุกคน
คืนความสาวให้คุณผู้หญิงด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ
อ่าแล้วก็ ไป วิธีใช้นี่ค่ะถ้าสำหรับคนที่จะ
ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่บรรดา
ให้มดลูกเข้าอู่เร็วแล้วก็กระชับช่องคลอดก็คือหมายถึง
สาวน้อยสาวใหญ่จะเทใจมาทางสมุนไพรไทยอย่าง
เอา
หญ้ารีแพมากกว่าไปสนใจ
นั่นอะไปก่อไฟอะเตาถ่านก็ได้ก่อไฟเตาถ่านขึ้นมานะคะ
เทคโนโลยีสามารถกระชับ ช่องคลอดอื่นๆนะคะทุกคน
เวลาจะใช้ก็ให้เอาอ่า
อ่าแต่อย่างไรก็ดีนะ
เนี่ยต้น
ก่อนจะใช้
หญ้ารีแพเนี่ย
สมุนไพรใดๆก็ตาม
ไปเผา
เราควรศึกษาข้อมูลสมุนไพร
ไปเผาใน ในเตาถ่าน นะคะไปเผาในเตาถ่าน
ชนิดนั้นๆให้ดีก่อนนะคะอย่าง
แต่ต้องระมัดระวังนะต้องให้ปลอดภัยนะไม่ให้
หญ้ารีแพนี้ก็เหมือนกันนะคะ
ให้มีอันตรายนะทุกคนไปเผา
ลองมาดูกันว่า
ไปไปเผาอะให้มันอยู่ใน
วิธีใช้หญ้ารีแพให้ได้ผล
เตาถ่านอะนะ
และก็ปลอดภัยควรทำอย่างไรนะคะ
แล้วก็เอามาไว้ใต้แคร่ก็ได้ทุกคนนะเอาไว้ใต้แคร่แคร่ที่
พร้อมกันนั้นเราก็จะพาทุกคนไปเจาะ
ทำจากไม้ไผ่มีรู แล้วก็
ลึกถึงสรรพคุณหญ้ารีแพ
ให้
ให้รู้ซึ้งถึงประโยชน์ของ
ผู้หญิงเนี่ยไปนั่ง นะ
สมุนไพรตัวนี้อย่างจริงจังนะคะทุกคน
ไปนั่งทับ นะ ให้ให้ให้ไอร้อนอะไอร้อนของเนี่ยมันโดนตรงบริเวณช่องคลอด
อ่า เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะคะ
นะคะ
ขอศึกษาข้อมูล
ก็ เอาเอาเอาหญ้ารีแพรเอาหญ้ารีแพรที่ที่มัน
แป๊บหนึ่งนะคะทุกท่าน อืม
แดดเดียวอะ
อันนี้มันจะมีเห็นเกิดในสวนยางพารานะคะทุกคน
วางไว้บนแคร่อีกทีหนึ่งก็ได้ปูปูเหมือนรองนั่งนะทุกคน ปูปูเหมือนรองนั่งแล้วก็
ในไร่นาสวนเนี่ยหาง่ายอยู่
ใส่
ลักษณะลักษณะเหมือนต้นไผ่เล็กๆนะคะแตกกอ
ผ้าถุงนะไปนั่ง ไปนั่งใส่ผ้าถุงบางๆไปนั่งหรือก็จะทำเป็นกระโจมกระโจมก็ได้เพื่อที่ให้ไอจากต้นเนี้ยขึ้นมาโดนบริเวณช่องคลอดนะคะอันนี้คือวิธี ใช้หญ้ารีแพร์ ช่วยกระชับช่องคลอดนะคะแล้วก็ทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วนะคะทุกคนแต่มันเป็นวิธีกินก็มีนะอันนั้นมันจะไปแก้ไปใน ส่วนต่างๆเพื่อเพิ่มคอลลาเจนหรืออะไรแต่สำหรับคลิปนี้แม่ แนะนำให้ทุกคนที่ต้องการ กระชับช่องคลอดนะคะแล้วก็ทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วเท่านั้นนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ สามารถไปหาในพื้นที่ที่ตัวเองหรือสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะมีขายนะ สั่งซื้อทางออนไลน์ทาง Shopee ทาง Lazada ก็มีขายหรือใครอยากจะสั่งผ่านแม่เพชรก็ได้นะคะอ่าสั่งผ่านแม่เพชรก็ได้นะคะโดยเบอร์โทรแม่เพชรก็ให้ไว้นะคะทุกคนอืมแล้วส่วนวิธีใช้ก็แบบนี้เองง่ายๆนะคะนำไปใช้กันนะคะทุกคนนะสาวๆทุกคนนะคะหรือว่าผู้หญิงทุกคนก็นำไปใช้ได้เพราะว่าการกระชับช่องคลอดให้มันกระชับยิ่งขึ้นก็มันมันจะทำให้ฉี่ไม่เล็ดนะคะทำให้ ร่างกายของเราปรับช่วยปรับฮอร์โมนช่วยอะไรเนี่ยให้เป็นปกติยิ่งขึ้นนะคะทุกคน ใครสนใจก็ตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะโทรมานะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ